แพ้ทีบนะไหนเฮียพี่โน้คนเนี้ย
อะไรนะ
ล้วงฟาร์มไม่ได้เลยนี่ก็ล้วงไงหายเต้อะ ไม่ได้เป็นอะ
กูไม่อยากฟาร์มอ่ะมีปัญหาอะไรป่ะฮะ
มันมันไม่ให้หายเต้เพื่อน
ยุ่งว่ะ โอ้ แล้วกูเล่น Allain ไม่เก่งเลยเฮียกูปิดแชทได้ปะวะ
เออ เจอมันไม่ไหวมันต้องวนเดอร์ได้
ตัวมันสู้วันเดอร์ได้แต่คนเล่นนะไอ้เหี้ยสู้วันเดอร์ไม่ได้ไอ้สัส
กูได้แต่ว่ามึงก็ลำด้าเพื่อลำมั่วๆไป
เราพุ่งมั่วเลยไง
I've known death,
มัน โคตร สวยเลย
so I know how precious life is.
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ
They need a sword. I'm just a person.
กูทำอะไรกูวะ
มันจะอยู่ในโดนฟุตบัต
เอาละกู ดึงคีบไปแล้วไอ้เหี้ย
คลิปที่มาแจ้งว่า กุศิลา
ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่สู้
นี่ดูนี่ข้างล่างมันดีอ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ไอ้ชีพกูนั่น
เฮ้ยเอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บเป๊บกลับบ้านละ ถอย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  กูไม่ต่อ ไปไหนออกมาแล้ววะ เอ้า เหี้ยพามารู้ว่าเจอไอ้เหี้ยแม่งกลับบ้านต่อแล้ว
แล้วเตะชงเลิกได้ อย่าทำที่มันไม่เป็น
อะไรวะ โอ้โดนขังโดนขังเอ้า
The past is a dream.
สวย
Tomorrow is a new day.
โหเหี้ยแม่งตัวละครคนนี้เป็นตัววงวงนั่นเลยสัตว์
ทีมมันไม่ตายเลยวะ
ไม่ตาย
อืม บ้า
เห็น skill อลังการนะคุณนึกว่าจะตายเอาตายไปหนึ่งตัว
My name,
ไอ้เหี้ยอะไรมาวะ
I'll remember her.
กูว่าทำเทียนเนี่ย
บางทีมันอาจจะเสียตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะ
ทำเทียนไม่ได้เก่งจริงหรอก
ถอยถอย
Retreat!
ไฮเตะกูไม่ได้มาเลยไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะมา
Death, so I know how precious life is.
ว้าว
เป็นการยิงที่แม่นยำ
เนี่ยเอาบนเลยเนี่ยเชื่อกูไฮเตะเนี่ยห้านาทีแล้วเนี่ย แต่มันมาว่ะ
ผมหาดู
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
ระวังมันดึงนะเว้ย
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย อย่ามาเยอะดิครับ
เฮ้ยเฮีย
ถ้ากูตายก็ได้เหี้ย กูจะตาม ไปแล้ว
So I know how precious life is.
เฮ้ย เฮ้ยตายหมดตายหมดทุกทีม
ไม่ตายเนี่ย เฟอร์เฟอร์บี้ตาย นัดที่สอง
One of these days, I'll find my old self.
โดนดัก นี่ว่าดิเนี่ย
วางวงตายออกวงเรียบร้อยตาย
คือคิดไปดูซากที่บ้าน
I've known death,
โอเจ ชิลจังเลยอะ
so I know how precious life is.
มาที่กูยิงหมดไอ้สัตว์
<laughs> มือขึ้นอะไรอะทำไมขึ้นดาบสองอันวะเจ้าก็เหรอ
เอาเยี่ยมโลกจะก่อนเลย
นั่นเดี๋ยวเฮีย
One of these days,
กูเห็นขึ้นดาบสองอันไอ้สัตว์
ไม่ฟุตลูกจอฟ้า
เจาะ
จอฟ้าแล้วก็
เจาะชมพูหรือเปล่าเปล่า
ลิงงออะไรบ้างเฮ้ย
แม่งจะเข้ากูเอากูให้ได้ งัด ไปละแค่นี้นะ <laughs> เหมือนบนกำลัง จะแตกว่ะเจ
So I know how precious life is.
ถ้าได้ล่างถ้าได้ล่างจะดีใจมากเลยด้วยเจถ้ามึงได้ล่างกูดีใจชิบหายเนี่ย
ได้วะ
เย
อะไรวะ
้
Your tower has
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
Your team One of these days,
ดูดูข้อ ด้วย
I'll find my old self.
เฮ้ย
เจกูลองไปช่วยกูลองไป save อยู่ไอ้เหี้ยแม่งมันเห็นคนแม่ง ulti ตลอดเลยอะเฮ้ยกูไปบนดีกว่า
เอ็มพี
กูเห็นหลายรอบแล้วนะเว้ยไอ้วันเดอร์
They need a soul,
เห็นคนแม่ง ulti ตลอดเลยอะ
just a person.
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยแม่งพุ่งไปโดนธนูกูตายแล้วตายห้าตายหกเลยเหี้ย
กูไปแล้วไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ย แม่ง อ้าว
โอ้ ไอ้เหี้ยพลาดป้าโลกเลยเหี้ย
ไฮเต้มาดันบ้านกูหน่อยดิโอ้โหจบแล้วคีบเสีย ดายคีบ
I've known death,
คีบผู้สาห์ ทำงานอย่าง
so I know
มา
หนัก
how precious life is.
กูมาเหี้ยชีกูตายไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยไฮเต้มึงใจเย็นหน่อยเฮีย
ไม่ใช่เยอะทุกช่องเลยสมเพศว่ะ ยี่มาตาย
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
ธนูมาแล้วโอ้โหดูด้วยอย่างแม่นนะครับ
ตามไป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 
กูมากูมามามาเจมา
กูหนีกูหนีกูหนีอยู่กูหนี มาเรื่องมึงกูหนีแล้ว
เฮ้ย
สวย เฮ้ยเจมึงเกิดแล้วเนี่ยเนี่ยมึงเกิดแล้วเนี่ยมึงแบกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้งเว้ง
เออกูกูได้เล่นสบายสบายหน่อย กูได้ไปรันเลน
เฮ้ย
นี่เฮียอะไร
ไม่ได้กูต้องขี้กูดิ กูนะ
ออกฟอสเคฟดิออกฟอสเคฟเชื่อกูชนะ
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
เดี๋ยวไอ้สัตว์พลาดวะ วิ่งตรงนี้ มีตัวเดียวที่โลกไว้เกิด ไอ้สัตว์ตัวบ้านเหรอมันจะแบบนี้อะไรบ้างวะ
หายาเต้
ไม่รู้เรื่องอะไรแบบเฮ้ย
อะไรวะ มึงเห็นอะไร
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
ไม่รู้จะได้ดีเพื่อใครใครมัน
โอ้เกือบตาย มันมีคนกำลังจะมากูสัมผัสได้
เฮ้ยตายตายตาย อ่ะ
อ้าว <laughs> เฮ้ยมีคนไปมีคนไปเอามึงไม่ได้อยู่นู้นเอาชิบหายแล้ว
เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงตีนนะ
งั้นกูต้องเข้าไปฟันแล้วล่ะอย่างเงี้ย
โอ้โหเหี้ยมือออกอาละวาดว่ะ
They need a sword,
เหี้ยอะไรวะ
but I'm just a person.
แพ้สุดไอ้ tomorrow was a win day
ไอ้สัตว์ เอาเหี้ยอะไรวะเอา กูเหี้ยอะไรวะกูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย เก็บตรงนี้ดีกว่า
Sword. I'm just a person.
เออโอเคกูไปละ
ไอ้เหี้ยเป็นคนอะไรกูชื่อ
มันเห็นน่ะมันเห็นใครไม่ได้เลยนะเว้ยเหี้ยแม่งอันตีตลอดอะไอ้ห่าเนี่ย ขอร้องล่ะขอร้องขอร้องล่ะปู่ช่วยกูด้วย
อืม แล้วมึงไอ้เป้มึงทำเหี้ยอะไรบ้างวะกูฆ่ากันยับเลยนะ
กูเดินเล่น
โดนเล่นเกิดอะไรยาก ล่าคิดว่าแน่ยังแพ้กับการยิงไกล เมื่อนี้นะบัง ออกมาก็ตายแล้วเว้ยกูโคตรแรงเลยเหี้ย โดนเลย
เอากูโดดลงใครวะเนี่ย
เฮ้ย
ล็อกขาเอาล็อกไม่โดนอีก
กูโดนบอล
โอ้ยโอ้เอาเอาเกาะมาไหนวะจู่ๆเกาะก็เด้งขึ้นมา
เยี่ยมมากที่ไหนเลยครับ
เออเออถอยถอยถอยเฮีย มีพวกมา คนคน
แน่นอนนั่น
คนเคินไม่สนเน้นป้อมเว้ย
ถ้าเกิดคลิปข้าวนี้พวกมันตายไวแล้วนะจริง
อ่ะฮะ
So I know how
มันไม่ไม่ล้มไวแน่เลย อืมไอ้เหี้ย เหี้ย
เอ่ม what
An enemy has been defeated.
อะไรวะ กูแค่จะมาเอาเลือดแค่นี้มึงเอ้ยกูแค่จะมากินเลือด แต่เอาเฮียใครไปนู่นวะ เฮ้ยคีปเข้ายังอ่ะ นายทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะคีปเอาคีปอยู่นู่นเลยนี่หว่า
I'll find my old self.
กูตีบ้านแล้วกัน ตีบ้านอย่างนี้ได้ปะ
Double kill.
ก็ก็ อะไรวะ รู้สึกเขินยังเลย รู้สึกเขิน ไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยรู้สึกเขินยังเลย
เวลาเรียก เจอน้ำว่านเจอน้ำว่านจะมาสู้น้ำว่านยังไง
โอ้โห สกอร์ มีคนสกอร์น้อยกว่ากูไอ้เหี้ยเอ้ย เมื่อกี้ใครไล่กู โอเค ไหนน้ำหวานขอดูหน้าหน่อยดิ เฮ้ย ว้าว กูของดดูถูกคนนี้พี่คนนี้เมื่อกี้แล้วกันนะ กูนึกว่าจะมาแว้นแว้นไปไอ้คนนั้นซะอีกไอ้เหี้ย
มาชื่อน้ำว่านโดยเยี่ยผู้ชายอ่ะ
เออ ผู้ชาย โอ้โหเหี้ยมึงชื่อน้ำหวาน เฟี้ยวเลยแหลมเฟี้ยวไอ้เหี้ย แล้วเล่นเก่งมาก ปรบมือ
เฮ้ยมันไม่ยุ่งกับพวกเราเว้ยถ้าเกิดไม่ได้กูมันก็ไม่มาอะไรหรอก
อ๋อ